กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โรงเรียนบ้านผักคำภู มีเป้าหมายเพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้แก่นักเรียน ให้นักเรียนรู้จักแสวงหาความรู้และเพลิดเพลินจากการอ่านในยามว่าง ให้นักเรียนได้ค้นคว้าตามความสนใจ เพื่อเปิดโลกทัศน์ จินตนาการ และส่งเสริมให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ กิจกรรมยอดนักอ่าน ในกิจกรรมนี้นักเรียนจะได้บันทึกการอ่าน นักเรียนได้พัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน นอกจากนี้นักเรียนยังเกิดแรงจูงใจในการอ่าน ได้ฝึกทบทวนเนื้อหาที่อ่าน และได้ฝึกการสรุปความ กิจกรรมเล่านิทานแสนสนุก โรงเรียนบ้านผักคำภู ได้จัดกิจกรรมเล่านิทานแสนสนุก ผ่านทางรายการเสียงตามสายในช่วงพักกลางวันของนักเรียน โดยเน้นให้เกิดความเพลิดเพลิน สนุกสนาน เป็นศิลปะทางการสื่อความหมาย ชักจูงให้นักเรียนอยากอ่านหนังสือ ช่วยพัฒนาทักษะการอ่านและการฟัง พร้อมทั้งปลูกฝังคุณธรรมให้แก่นักเรียน กิจกรรมตอบปัญหาสารานุกรมไทย โรงเรียนบ้านผักคำภูได้จัดทำกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน นักเรียนจะได้รับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสารานุกรมไทย เพื่อนำไปประยุกต์ในการเรียนและชีวิตประจำวันได้ นักเรียนจะได้ทำกิจกรรมนี้ โดยการฝึกตอบปัญหาสารานุกรมไทย ในชั่วโมงเรียนภาษาไทย หรือมีการแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยในสัปดาห์ห้องสมุด มีการแข่งขันการตอบปัญหาสารานุกรมไทย และมีรางวัลให้แก่ผู้ชนะ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมนี้ทางโรงเรียนบ้านผักคำภูได้ให้นักเรียนกลุ่มจิตอาสานำตะกร้าหนังสือไปตามจุดต่างๆในโรงเรียนที่นักเรียนได้ใช้เวลาในยามว่าง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างกับการอ่านหนังสือ ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านมากขึ้น กิจกรรมเสียงตามสาย โรงเรียนบ้านผักคำภูได้จัดทำกิจกรรมเสียงตามสาย โดยจัดขึ้นในช่วงพักกลางวันของนักเรียน โดยจะมีกิจกรรมให้ข่าวสารและความบันเทิงต่างๆ ให้แก่นักเรียนในโรงเรียน เช่น รายการเพลง อ่านข่าว หรือเล่านิทานเป็นต้น ยุวบรรณรักษ์ส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนบ้านผักคำภูได้เปิดให้นักเรียนที่มีความสนใจและสมัครใจที่จะมาเป็นยุวบรรณรักษ์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าใจถึงกระบวนการงานเทคนิคของห้องสมุด
ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนยุวบรรณรักษ์ของโรงเรียนบ้านปะกำภูค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพนการโสภาค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงเขมนิจ จำนงเพ็ญค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสายทิพย์งามเนาค่ะ
นี่นะคะจะเป็นมุมแนะนำหนังสือใหม่ ส่วนนี่จะเป็นมุมสารานุกรมและพจนานุกรม สารานุกรมไทยสำหรับให้พี่ๆน้องๆได้มาศึกษาค้นคว้าหาความรู้ค่ะ
นี่นะคะคือมุมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ค่ะ ส่วนทางนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านของทางโรงเรียนเราค่ะ ก็จะมีคำขวัญแต่ละจังหวัดค่ะ ร่มความรู้ หนังสือเล่มยักษ์ หนังสือเล่มเล็ก และกิจกรรมหนังสือเล่มเดี่ยวต่างๆค่ะ และทางโรงเรียนเรายังมีโซนจัดหนังสือพระราชนิพนธ์ด้วยค่ะ
สัปดาห์ห้องสมุด โรงเรียนบ้านผักคำภูได้ทำกิจกรรมหลากหลายด้านในช่วงสัปดาห์ห้องสมุด เพื่อส่งเสริมและจูงใจให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน แสวงหาความรู้ด้วยตนเองตามแหล่งเรียนรู้และสื่อต่างๆในห้องสมุด นอกจากนี้นักเรียนได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆที่ห้องสมุดได้จัดขึ้นกิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก เป็นกิจกรรมที่สร้างความคิด อ่าน วิเคราะห์ เขียน สื่อความ เวลานักเรียนทำกิจกรรมจะสนุกสนาน ไม่เครียด เพราะได้ออกแบบกิจกรรมด้วยตัวเอง และได้ฝึกทักษะในหลายๆด้านกิจกรรมแนะนำหนังสือใหม่ เป็นกิจกรรมเพื่อประชาสัมพันธ์หนังสือใหม่ให้กับนักเรียน เพื่อดึงดูดความสนใจให้นักเรียนใช้บริการห้องสมุดมากขึ้นกิจกรรมเรียงความ โรงเรียนบ้านผักคำภูได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านการเรียงความ โดยการจัดแข่งขันเรียงความในหัวข้อต่างๆในวันสำคัญ เช่น วันภาษาไทย วันแม่ หรือวันสุนทรภู่ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการเขียนสื่อความหมาย การคิดวิเคราะห์และการเรียงร้อยถ้อยความ โรงเรียนบ้านผักคำภู มีความคาดหวังในการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน มีความรู้ที่มากขึ้น และเพลิดเพลินกับการอ่าน พัฒนาการอ่านของตนเองจนเป็นนิสัย